เที่ยงนี้เมนูเที่ยงนะคะทุกคน ยายดาสิพามาลาบปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนสับไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่จ้ะ ก้างหลายๆ นะคะ เฮาสับให้ละเอียดเลยจ้า แล้วก็เฮาจะเอามาคั่วค่ะ คั่วให้สุกเนาะทุกคน คั่วให้สุกเลยนะคะทุกคน เนี่ยสุกแล้วนะจ้า สับนี่ เวลาสับปลาเนี่ย เฮาก็จะใส่ข่าอ่อนลงไปนำเด้อจ้าพี่น้อง ลูบคมมีดด้วยน้ำเกลือจ้ะ จะทำให้เนื้อปลาบ่ติดมีดนะจ๊ะทุกคน ทำให้ปลาไม่คาวด้วยนะจ๊ะ นี่ พอสุกแล้วเฮาก็จะพักให้เขาเย็นนะจ๊ะทุกคน แล้วเฮาก็จะไปเตรียมเครื่องกันเลยจ้า ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเฮาก็จะมาปรุงรสนะคะทุกคน ปลาไปเลยจ้า น้ำปลาร้านิดหน่อย เอา น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้า นี่นะคะ หอมแดง ข้าวคั่ว พริกป่น ชุบลงไป ก็จะมีผักค่ะทุกคน นี่ พริกแดง ชุบ พริกแดงเพิ่มสีสันเนาะจ้ะ พริกแดงเพิ่มสีสัน บักนาวจ้ะทุกคน มะนาว ปรุงรส มะนาวบีบจวดจ้ะ จวด ชุบ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็คนจ้า ให้เข้ากัน ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกตามชอบเด้อค่ะทุกคน ชูรส รสดีนะคะ โอ้ย หอมข่าออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง สุดท้ายเราก็จะใส่ผักนะจ๊ะ ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บหรือยัง ง่ายๆ นะคะ ที่สำคัญน่ะ การสับปลา <coughs> รสชาติพอดีเลยจ้า <coughs> เราก็จะใส่ผักลงไป ผักก็จะมีหอมเปรย์ ใบมะกรูดนะคะทุกคน ผักชี ผักชีต้นหอม ชั่วลงไป บ้างกินได้ หน้าตาดีบ่พี่น้อง หน้าตาดีนะ ปึ๊บ แซ่บตั๊ว บัดทีนี้ มาจ้า เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลา ลาบปลาตะเพียนนะคะทุกคน เราสามารถลาบปลาตะเพียน ลาบปลาดุกได้จ้ะ ใบมะกรูดหั่นไหม เรียบร้อย หาผักเคียงก่อนนะจ๊ะ ลาบปลาแล้วลืมหุงข้าวพี่น้อง ต้องรอข้าวก่อนจ้า <laughs> รอข้าวแป๊บนึงค่ะทุกคน มื้อเที่ยงจ้า ลาบปลา